ยังไง หืม ฮะ ยังไง <laughs> หืม ยังไงครับ หืม ตื่นมาเล่นเหรอ หนูไม่ง่วงเหรอลูก หืม ถ้าแม่เอานอนนะหนูนอนแป๊บเดียวเอง หนูไม่อยากนอนเหรอ อยากเดินเล่นเหรอครับ อยากเดินเล่นเหรอ หรือว่ายังไง หืม ทำไมนอนแป๊บเดียวล่ะ หืม คนเก่ง ทำไมนอนแป๊บเดียวล่ะครับ ยังไงเนี่ย หืม นอนแป๊บเดียวเองอ่ะ หืม หรืออยากขายก๋วยเตี๋ยว เหงา คิดถึงลูกค้าเหรอ หืม ทำไมอ่ะ นอนแป๊บเดียวเองอ่ะ หืม จะเดินเล่นเหรอ เดี๋ยวแม่พาเดินเล่น เดินเล่นไหม หืม ทำไมอ่ะ เดินเล่นเหรอ อุ้ยน้ำลายเต็มเลย หนูเล่นน้ำลายฝนจะตกเหรอลูก พายุจะเข้า ย่า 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 ป่ะ ป่ะ เดี๋ยวอาแม่พาเดินเล่นก็ได้ป่ะ